เฮ้ยอยากเห็น หนึ่ง เค จะเอาให้ถึง หนึ่ง เค หน่อยทุกคน วันนี้นะครับเราผมพวกเราเนี่ยจะออกมาไลฟ์สดเวลาช่องนี้แหละกดติดตามไว้แล้วก็ที่เพจ Phoenix King นะครับภาษาไทยนะครับ เราจะมาทำกล่องคุ้มค่ากันนะครับสินค้าที่จะใส่ไปในกล่องคุ้มค่าเนี่ย มูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็จะเอาแบงค์พันเนี่ยเงินเนี่ยใส่ใน ตัวนี้ด้วย นะครับ ผมไปกดเงินมา หนึ่งหมื่น บาทนะครับเพื่อที่จะไปเป็นของรางวัลให้กับนะครับคนที่มาร่วมสนุกกันแต่ต้องกดติดตามเพจนะครับ กล่องที่จะ ซี เอฟ ได้ร่วมสนุกได้นะครับราคากล่องอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ว่ามูลค่าที่อยู่ในกล่องนั้นน่ะนะครับสินค้าที่อยู่ในกล่องนั้นน่ะมีมูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน บาทและผมจะเอาเงินแบงค์พันเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยใส่ลงไปนะครับสิบกล่องนะ ใครที่ซื้อเยอะนะครับซื้อหลายกล่องก็มีโอกาสลุ้นไม่แน่คุณอาจจะได้ไปทั้งหมดสามซื้อห้ากล่องอาจจะได้ไปสามกล่องที่มีแบงค์พันสามพันก็ได้นะครับอันนี้ก็ไปโอ้ยหนึ่งเคแล้วจอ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  <laughs> สุดยอดขอบคุณทุกคนมากนะครับอย่าลืมนะนะครับสินค้าที่เราเอาผมเลือกมาให้เนี่ยมัน ผมบอกเลย ผมจะเลือกแต่ของดีมาให้คนที่ติดตามผมนะครับของไม่ดีผมจะเตะออก นะไม่เอานะแม้ในตัวผมยังต้องการของดีๆเลยเพราะฉะนั้นผมต้องเอาของดีที่สุดมาให้พวกคุณขอบคุณน้องไก่นะครับน้องไก่กด ติดตามแล้วโอ้ หนึ่งจุดสอง เค เลยโอ้โหมันเห็นหน้าคนเลยหันมาฝั่งนี้ หนึ่งจุดสอง เค เลยคนที่จะเล่นกิจกรรมนี้ได้จะต้องกดติดตามเพจนะครับชื่อเพจว่า Phoenix King นะครับภาษาไทยคืนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกา ยี่สิบสองนาทีเจอกันครับผม